สิตโพนะครับที่บอกถึงดัชนีการเมืองไทยกับผลงานของนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าสวนดุสิตโพนายกรัฐมนตรีได้คะแนนสูงสุดโอ้ แต่การแก้คอร์รัปชันได้คะแนนต่ำสุดเล
สุ ด
ย สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตครับจัดทำดัชนีการเมืองไทยโดยมีการชี้วัดทั้งการบริหารงานของรัฐบาลและฝ่ายค้านชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนบทบาทสื่อมวลชนและอื่นๆรวม ยี่สิบห้า ประเด็นครับซึ่งมีการสำรวจประชาชนทั่วประเทศ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ของทุกเดือนเพื่อเปรียบเทียบที่ผ่านมาครับโดยสรุปผลคะแนนประชาชนไทยให้ดัชนีการเมืองไทยเต็มสิบให้เท่าไหร่ ให้หนึ่งให้สอง ให้ศูนย์ ไม่ให้เลยให้ไม่ได้ อาพี่น้องเราให้เท่านี้แต่ว่าภาพรวมทั่วประเทศเต็มสิบได้ สี่จุดเจ็ดสี่ ผ่านไหม ไม่ผ่าน
ไม่ถึงครึ่งเลย
เอาโหหน่อยสิโห ต่อ
ค่ะแล้วก็มีการแยกคะแนนตามประเด็นต่างๆนะคะโดยให้คะแนนเต็มสิบก็ได้ผลออกมาดังนี้นะคะ
ครับ
ข้อแรกข้อที่หนึ่งนั้นก็บอกว่าผลงานของนายกรัฐมนตรีได้ ห้าจุดแปดสาม คะแน
โอ้โห
น
เยอะไปไหม
เลยครึ่งมานิดหนึ่งนะคะส่วนข้อที่สองข่าวสารที่เผยแพร่จากสื่อต่างๆให้ประชาชนได้รับรู้ได้ ห้าจุดหกหก คะแน
โอ้โห
น ข้อที่สามบอกว่าการจัดการศึกษาสำหรับประชาชนได้ ห้าจุดหกห้า คะแนนค่ะ และข้อที่สี่นะคะผลงานของรัฐบาลได้เท่าไหร่ดีคะ ห้าจุดห้าสาม คะแนนนะคะ แล้วก็ข้อที่ห้านะคะถามถึงการบริหารประเทศตามนโยบายที่ประกาศไว้นะคะก็ยังอยู่เลขห้าเหมือนเดิมค่ะ ห้าจุดสี่สอง คะแนนจากเต็มสิบนะคะ
เกินครึ่งมาหน่อยเดียวเองหกก็ยังไม่ถึงเลย ข้อหกการมีส่วนร่วมของประชาชนและองค์กรอิสระ ห้าจุดหนึ่งห้า ข้อเจ็ดการปฏิบัติงานของฝ่ายค้านได้ ห้าจุดศูนย์สาม การดำเนินงานของพรรคการเมืองภาพรวมได้ ห้าจุดศูนย์สอง การพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าสอบตก สี่จุดแปดเก้า สภาพเศรษฐกิจโดยรวมสอบตก สี่จุดแปดแปด จริยธรรมวัฒนธรรมได้ สี่จุดแปดเจ็ด ค่าครองชีพเงินเดือนค่าจ้างสวัสดิการสอบตก สี่จุดแปดห้า สภาพแวดล้อมสังคมโดยรวมตกเหมือนกัน สี่จุดแปดสอง ความเป็นอยู่ของประชาชนยิ่งตก สี่จุดแปดสอง เหมือนกัน ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีไหมไม่มีสอบตก สี่จุดเจ็ดศูนย์
อ่ามาต่อกันที่ข้อสิบหกเลยนะคะการแก้ปัญหาต่างๆของรัฐบาลในภาพรวม สอบตกอีกแล้วเหมือนกัน สี่จุดหกเจ็ด คะแนนเท่านั้น
โอ้
ข้อ สิบเจ็ด นะคะ การแก้ปัญหาการว่างงานได้ สี่จุดสองเก้า คะแนน
ความมั่นคงก่อการร้าย สี่จุดสองเจ็ด แก้ปัญหาความยากจน สี่จุดหนึ่งเก้า ก็จนเหมือนเดิม ราคาสินค้า สี่จุดหนึ่งสาม ก็ยังแพงเหมือนเดิม
ข้ามไปอันหนึ่งคุณรณชาติ ความสามัคคีของคนในชาติ
ได้เท่าไหร่
สี่จุดหนึ่งเจ็ดค่ะ
ตกเหมือนเดิม ขออภัยผมสายตาข้ามไปข้ามมา แก้ปัญหายาเสพติด สี่จุดศูนย์เก้า การปฏิบัติตนของนักการเมือง ศูนย์ ไม่ใช่ สี่จุดศูนย์สาม แก้ปัญหาผู้มีอิทธิพล แก้ได้ไหม น้อยมาก สามจุดแปดสาม โอ้ย แล้วแก้ปัญหาคอร์รัปชันล่ะ น้อยสุด สามจุดเจ็ดเก้า เอาแค่นี้ก็พอละ
อ่ะ
ไปดูที่